น้ำยาทำความสะอาด 2KLEAN อเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ ใช้กับร่องยาแนวได้ร่องที่มีคราบฝังแน่นนะคะ เดี๋ยวดาวมาสาธิตวิธีใช้ขั้นตอนแรกนะเทลงไป1ฝานะคะ เทลงไป1ฝากับน้ำในขันปริมาณเท่านี้นะคะ ดาจะบอกเลยที่สำคัญในตัวนี้นะสำคัญคือฟองเยอะนะคะ ตัวนี้ตีให้เกิดฟองก่อนนะ มีกลิ่นหอมนะคะ หอมแบบหอมละมุน สามารถใช้กับประตูหน้าต่างพื้นบ้านผนังสุขภัณฑ์ภายในบ้านได้ เครื่องครัวข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ภายในบ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นร่องยาแนวฝังแน่นที่ติดตามร่องที่เราไม่ได้ขัดขัดได้เลยนะคะ ไม่ทำลายพื้นผิวไม่กัดนะคะ ที่สำคัญไม่มีสารอันตรายใดๆต่อร่างกาย บ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงสามารถใช้ได้เลย ไม่มีผลต่อสัตว์กลิ่นหอม ตอนนี้คือดาใช้มือไม่กัดมือไม่กัดเท้านะ ปกติการทำความสะอาดนะคะ ต้องใช้ถุงมือนะ ถึงจะถูกหลักอนามัยนะ เดี๋ยวดาจะเช็ดให้ดูเลยนะ อันนี้คือคราบฝังแน่นตามร่องยาแนวนะคะ ใช้ได้เลยนะ ครบจบในขวดเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคราบน้ำมัน สามารถใช้ได้ช่วยกระจัดคราบน้ำมันได้ดี ตัวนี้นะ กลิ่นหอมละมุนหอมมากนะคะ ตัวนี้นะกลิ่นหอมติดทน ตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาทำความสะอาด 2KLEAN อเนกประสงค์สั่งซื้อจบในขวดเดียวค่ะ